สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครูพีระนะครับ วันนี้ นะครับเราจะมาเรียนเรื่องประโยคนะครับ ประโยค นะครับมีความจำเป็นในการสื่อสารนะครับในทุกๆภาษาเลยนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยเวลาพูดมันไม่ได้พูดเป็นคำๆนะครับเขาเรียกว่าพูดเป็นประโยค ซึ่ง วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนกันว่า ประโยคเนี่ยมันคืออะไรนะครับมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มันมีความสำคัญ ในการสื่อสาร ยังไงบ้าง นะครับ อ่ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็มารู้ว่า ประโยคมันหมายถึงอะไรก่อน อ่านเรียนอ่านนะครับ ประโยคก็หมายถึงข้อความ ที่มีใจความสมบูรณ์ อ่านเรียนจำไว้เลยนะคำว่าข้อความคำว่าข้อความเนี่ย แสดงว่ามันจะมีคำมากกว่าหนึ่งคำนะครับคือตั้งแต่สองคำขึ้นไป นะครับจากนั้นคำว่าใจความสมบูรณ์คำว่าใจความสมบูรณ์เนี่ยแปลว่า เมื่อเราได้ยิน นะครับได้ฟังหรือได้อ่าน นะครับ ข้อความนั้นๆเนี่ยแล้วเราสามารถทราบได้ว่า ใคร ทำอะไร หรือใคร เป็นอะไร นะครับเป็นต้นนะครับอย่างเงี้ย นะครับ เราจะเรียกมันว่าสมบูรณ์ละ นะครับ ใครทำอะไรหรือใครเป็นอะไรนะครับเช่น ม้าลาย ใคร ม้า นะครับ ทำอะไรลายได้ไหม ไม่น่าจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแต่ใครม้าลาย ทำอะไรไม่รู้ แต่ถ้าบอกม้าวิ่ง อ่าม้าทำอะไรวิ่งอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเขารู้ว่ามีส่วนประกอบอย่างน้อยสองส่วนแปลว่า หนึ่ง มันทำหน้าที่เป็นภาคประธาน อีกส่วนหนึ่งทำหน้าที่เป็นภาคแสดงภาคประธานก็คือผู้กระทำภาคแสดงก็คือการกระทำในประโยคนั้นๆนะครับ อย่าลืมนะข้อความที่มีใจความสมบูรณ์นะครับมีเพราะฉะนั้นมันจะมีองค์ประกอบอย่างน้อยสองส่วนก็คือภาคประธานและภาคแสดง นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่าง นะครับอ่าใครที่พอจะนึกภาพออกที่ครูพูดไปเมื่อกี้ ลองดูนะครับว่าประโยคทั้งสามประโยคนี้ ส่วนไหนเป็นภาคประธานส่วนไหนเป็นภาคแสดง อ่ะประโยคที่หนึ่ง อ่าแบ่งเป็นสองส่วนอย่างนี้นะครับ ใครที่ทำถูกก็เก่งมากนะครับ ใคร น้องโบเบ ทำอะไร ปั่นจักรยานน่าดีมากใครน้องโบเบทำอะไรปั่นจักรยาน เพราะฉะนั้นน้องโบเบก็ทำหน้าที่เป็นภาคประธานนะครับ ปั่นจักรยานก็ทำหน้าที่เป็นภาคแสดงนะครับ ดูข้อสองสิ ใคร ทำอะไร อ่า ดีมากนะครับ ใคร เจ๊ใหญ่ อ่า เจ๊ใหญ่ทำอะไรครับทำอาหาร อ่า ส่วนที่ครูไม่ได้พูด เขียนมาทำไม อ๋อ มันเขาเรียกว่ามันเป็นส่วนขยายนะครับ ส่วนส่วนขยายเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดหลายส่วนอยู่พอสมควรเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปนะครับ อย่างเงี้ย เจ๊ใหญ่ อย่างร้านอาหารเซ็งเป็ด ก็ขยายคำว่าเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่เนี่ยเป็นชื่อเขาใช่ไหมครับ เจ๊ใหญ่คนไหน เจ๊ใหญ่ที่อยู่ร้านอาหาร อย่างเงี้ย เจ้าของร้านอาหารเนี่ยนะครับทำอะไรทำอาหารทำไหนอะทำในครัวนั่น อย่างเงี้ยนะครับ นี่เขาเรียกว่าส่วนขยาย แต่ส่วนสำคัญมันก็คือ เจ๊ใหญ่ทำหน้าที่เป็นภาคประธานนะครับทำอาหาร อยู่ในครัวเป็นภาคแสดง อ่าและอันสุดท้ายอ่าหลายคนเสร็จแล้วได้แล้วนานแล้วนะครับ ก็คือโดเรมอนอ่าใครโดเรมอนนะครับเป็นภาคประธานทำอะไรใช้ Time Machine อ่าใครถูกหมดบ้างแสดงว่าเยี่ยมมากนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับเราก็สรุปกันอีกนิดนึงนะครับก็คือ ภาคประธานนะครับก็คือเป็นผู้กระทำนะครับเป็นผู้แสดงการกระทำในประโยค ส่วนภาคแสดงก็จะเป็นการกระทำหรือกริยาในประโยคนะครับ ของคนที่เป็นประธานนั่นเองนะครับ ซึ่งซึ่งในแต่ละส่วนเนี่ยมันก็อาจจะมีส่วนขยายด้วยนะครับ อย่างเมื่อกี้ก็จะเป็นเจ๊ใหญ่ใช่ไหมนะครับเจ๊ใหญ่ร้านอาหารเซ็งเป็ดเออทำไมต้องเซ็งเป็ดเคยสงสัยไหมอ๋อหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ คือหมูหมากาไก่นะครับ หมูหมากาไก่เนี่ยกับเป็ดเป็นเพื่อนกัน เวลาชวนกันไปไหนเนี่ยนะพอไปถึงเนี่ยหรือกำลังเดินทางหรืออะไรก็ตามเป็ดมันจะชอบนะครับรบเร้ากลับนะไปไหนมันก็จะกลับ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 เพื่อนก็เลยไม่ชอบ เวลากำลังสนุกอยู่เลยกลับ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 เขาทำอะไรก็กลับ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 จะกลับท่าเดียวนะครับ เพื่อนๆก็เลยเซ็งเป็ดนั่นเองนะครับอ่ะไปนะครับ เพราะนั้นอย่าลืมนะว่าแต่ละประโยคนะครับ ต้องประกอบด้วยอย่างน้อยสุดสองส่วน ก็คือภาคประธานและภาคกริยานั่นเองนะครับอาทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับภาคส่วนขยายเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ประโยคแต่ละประโยคแตกต่างกันนะครับ อย่างประโยคแรกเนี่ย นะครับต่างกันที่ส่วนขยายนะครับ ใครเขาทำอะไรอ่านหนังสืออ่านยังไงอ่านอย่างตั้งใจ นะครับประโยคที่สองเขาทำอะไรอ่านหนังสือด้วยความตั้งใจอย่างตั้งใจเนี่ยคือคนอื่นมอง เรื่องไหม แต่ว่าถ้าด้วยความตั้งใจนี่คือตัวเขาเอง นะใครทำให้ใครมีความตั้งใจไม่ได้ต้องตั้งใจเองแต่เราสามารถมองเห็นความตั้งใจเขาได้ไหมอ่าถ้าเขาทำอย่างตั้งใจเราก็จะรู้ เราก็จะพอดูออก นะครับอย่างประโยคที่สอง นะครับมีความแตกต่างตรงไหนใครพอจะมองออกบ้าง บางคนก็พอจะมองออกนะครับ ส่วนที่สองนั้นมัน ประโยคสองประโยคหลังเนี่ย อันนึงมันมี กรรมอีกอันนึงไม่มีกรรม นะครับอัน อันที่หนึ่งมันบอกว่าใครหลักเกณฑ์การประกวดมันทำอะไรครับมันมีมาก หลักเกณฑ์การประกวดเป็นภาคประธานมีมากเป็นกริยามากก็ขยายมีไปนะครับ มากเป็นวิเศษขยายกริยานะครับ ส่วนอันที่สองการประกวดทำอะไร ใครการประกวดมันทำอะไร มีหลักเกณฑ์มาก นะครับ พอมีปุ๊บมีอะไรมีหลักเกณฑ์พออะไรต่อเนี่ย มันจะกลายเป็นกรรมละ นะครับ มันจะเป็นส่วนที่สาม ส่วนที่สามเนี่ยมันจะอยู่ในจริงๆแล้วมันอยู่ในส่วนที่สองแต่เขาว่าส่วนที่สองมันจะไม่มีกรรม มีกรรมแล้วก็มีส่วนเติมเต็ม นะครับมันแล้วแต่ชนิดของคำกริยาซึ่ง อ่าเนี่ยในบทต่อๆไปเราก็จะได้เรียน ให้มันละเอียดยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ก็คร่าวๆอย่างนี้ไปก่อนนะครับอันบท ประโยคกอไก่เนี่ยมันไม่มีกรรม ใครหลักเกณฑ์การประกวดมันทำอะไรมันมีมาก นะมันไม่ได้ถูกมันไม่มีอะไรถูกทำอีก นะครับแต่ไปอันที่สองเนี่ย นะครับ ใครการประกวดมันทำอะไรมันมีมีอะไรมีหลักเกณฑ์ นะครับ สองประโยคมีความคล้ายกันนะครับความคล้ายกันแต่เรียงประโยคคนละอย่างนะครับวางตัวขยายคนละที่ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นการเรียงลำดับคำในประโยคเนี่ยมันจะมีความสำคัญพอสมควรนะครับบางทีมันทำให้ความหมายเปลี่ยนเลยก็ได้ นะครับ อ่า เรียนลองอ่านดูก่อนนะครับเพราะว่า คำบางคำเนี่ย มันทำหน้าที่ได้หลายอย่างหรือมีความหมายหลายอย่างด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งของการวางคำในประโยคเนี่ยบางทีมันทำให้ความหมายเปลี่ยนทำให้หน้าที่เปลี่ยน นะครับและ เป้าหมายของการสื่อสารหรือความหมายของการสื่อสารในประโยคนั้นๆเนี่ยมันก็เปลี่ยนตามไปด้วย นะครับ อย่างส่วนที่หนึ่งเนี่ยส่วนบทประธานเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเขาจะเอาวางไว้หน้าบทกริยาขึ้นก่อนใครอยู่แรกเลย นะครับเดี๋ยวทำอะไรก็ว่ากัน นะครับ บทประธานจะอยู่เป็นอันดับแรกๆ นะครับ ต่อจากบทประธานมันก็จะเป็นส่วนขยายประธาน ซึ่งจะมีหรือไม่มีก็ได้ ถ้ามีจะอยู่ต่อประธานเลย ถ้าไม่มีก็แล้วไปนะครับ นะครับยกตัวอย่างเช่นหมา เห่า หมาทำอะไรเห่า แต่ถ้าจะมีบทขยายประธานก็หมาสีน้ำตาลตัวใหญ่ ใครหมาสีน้ำตาลตัวใหญ่ ถามว่าไม่เอาสีน้ำตาลตัวใหญ่ได้ไหมได้แต่มันก็ไม่ละเอียดพอไม่ละเอียด บางทีก็งงหมาตัวเล็กตัวใหญ่ก็ไม่รู้สีอะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้ามีบทขยายมันจะทำให้ตัวประธานเนี่ยมีความชัดเจนขึ้นคนเข้าใจง่ายขึ้น นะครับ ส่วนที่สอง นะครับส่วนที่สองคือส่วน ภาคแสดงนะครับมันจะเริ่มด้วยบทกริยา นะครับอยู่มันจะอยู่หลังประธาน นะครับ แต่ก็จะมีกริยาบางคำนะครับ ไปอยู่หน้าประธานเอ้ยไปอยู่หน้าประโยคเนี่ยอย่างเช่นคำว่าเกิดมีปรากฏ ในภาษาไทยเรียกว่า กริยาสภาวะมาลานะครับ ฟังไว้เฉยก็ได้นะครับ เดี๋ยวมัธยมน่าจะได้เรียนเป็นเรื่องเป็นราวนะครับกริยาสภาวะมาลานะครับทำหน้าที่เป็นประธานในประโยค นะครับ อ พอมีบทกริยาปุ๊บ นะครับ ก็จะ ถ้าอยากให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น ก็อาจจะไปขยายกริยาซึ่งมันอาจจะต่อตัวกริยาเลยก็ได้หรือไม่อยู่ท้ายประโยคเลยก็ได้ ไปต่อ ไปอยู่ท้ายประโยคเลยเช่นเขา วิ่ง เร็วคำว่าเร็วขยายวิ่ง นะครับ เป็นต้นต่อไปอย่างเงี้ยนะครับ และอันสุดท้ายบทกรรม นะครับบทกรรมก็จะอยู่หลังบทกริยาเป็นผู้ถูกกระทำเช่น แม่ตีลูก ใครถูกตี ลูกแน่นี่คือถูกกระทำบทกริยานะครับซึ่งบท บทกรรมนะครับขอโทษ ซึ่งบท กรรมจะอยู่หลังบทกริยา นะครับ และก็จะมีส่วนขยายหรือไม่ตามใจ นะครับ อย่างครูบอกนะครับบทขยาย กรรม นะครับบทขยายกรรม บทขยายประธานบทขยายกริยามีหรือไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีมันจะเพิ่มความชัดเจนในประโยค และอันสุดท้ายก็คือบทขยายกริยาอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับถ้ามันเป็นกริยาที่มีกรรมเนี่ยบทขยายกริยามันจะไปต่อหลังกรรม หรือต่อหลังขยายกรรมเลยด้วยซ้ำ นะครับแต่ถ้ามันเป็นกริยาที่ไม่มีกรรมมันจะต่อหลังกริยาเลย เพราะฉะนั้น อ่าไม่ต้องตกใจนะครับว่า อันนี้มันวางตำแหน่งไหนกันแน่นะครับที่จะมีความ สามารถเคลื่อนที่ได้เนี่ยมันจะมีบทขยาย กริยานะครับบางครั้งไปอยู่หน้าประโยคก็มี นะครับอย่างเช่นในทุกๆเช้า เขาจะทำความสะอาดบ้าน นะ ก็คือคำถามก็คือทำตอนไหน นะครับทำความสะอาดบ้านทำอะไรทำความสะอาดบ้านทำตอนไหนทำตอนเช้า เห็นไหมครับมันจะต่อมันจะต่อด้วยคำถามพวกนี้มันจะรู้ว่าใคร ขยายอะไร นะครับประโยคไหนขยายอะไรนะครับ ทีนี้การเรียงลำดับคำในประโยคเนี่ยนะครับ พอความหมายมันมันสลับที่กันเนี่ยอย่างที่เราบอกเมื่อกี้คำแต่ละคำมันมีความหมายต่างกันมันมีหน้าที่ต่างกัน นะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็ถ้าเราเอาวางตำแหน่งสลับกันความหมายก็อาจจะเปลี่ยน นะครับอย่างอย่าง ประโยคที่อยู่เนี่ยฉันชอบเขา นะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นเขาชอบฉัน นะฉันชอบเขาเนี่ย เขาชอบฉันหรือเปล่าไม่รู้ แต่พอเขาชอบฉันฉันชอบเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับเห็นไหมความหมายมันเปลี่ยนไปเธอกำลังกินข้าว ข้าวกำลังกินเธอ อันนี้มันข้าวประหลาด นะครับนะครับความหมายเปลี่ยนเลยคนถูกกรรมเขาเรียกว่ากรรมมันเปลี่ยนผู้ถูกกระทำเปลี่ยนไป นะผู้กระทำก็เปลี่ยนไป นะครับ บาแต่ว่าบางครั้งคำบางคำเนี่ยมันมีความหมายหรือมีหน้าที่ ชัดเจนของมันอยู่ในตัวละเปลี่ยนไปที่ไหนมันก็ไม่เป็นอะไร นะครับ อย่างเช่น ประโยคที่ว่าต้อยเป็นเพื่อนของแดงหรือแดงเป็นเพื่อนของต้อยสรุปแล้วสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดี นะครับ โสภาสูงเท่าราตรีราตรีสูงเท่าโสภาก็มีค่าเท่ากัน นะครับคือมันสูงเท่ากันทั้งคู่แหละ เงี้ยนะครับบางทีมันก็สลับที่กันก็ไม่เป็นไรความหมายไม่เปลี่ยนแต่บางอันสลับที่กันความหมาย ในประโยคก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูว่า คำบางคำมันมี หน้าที่ หลายอย่างนะครับสามารถทำหน้าที่ได้หลายอย่างในประโยคหรือสามารถแปลความหมายได้หลายอย่าง นะครับก็ให้นักเรียน ระมัดระวังในการเลือกใช้คำนั่นเองนะครับ นะครับ ทีนี้ สำหรับประโยคบางประโยคเนี่ย มันสลับไปสลับมาบางทีก็เปลี่ยนบางทีก็ไม่เปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนไปคล้ายๆเดิมหรือเปลี่ยนจากเดิมโดยสิ้นเชิงก็มีอย่างประโยค หกประโยคนี้บางอันก็มีความหมายเหมือนกัน บางอันก็มีความหมายต่างกันเช่นเขามองไม่เห็นทางข้างหน้า นะครับก็คือ ข้างหน้ามีอะไรไม่รู้ไม่เห็นเลย ไม่เห็นว่ามีทางนะครับแต่อันที่สองเขาไม่เห็นมองแสดงว่ามีทางมันมีข้างหน้า เขารู้ว่ามันมีทางข้างหน้าแต่เขาไม่ได้มอง นะครับประโยคด้านซ้ายเนี่ยเขาไม่รู้ว่าข้างหน้ามันมี แต่ประโยคด้านขวา ของนักเรียนเนี่ยนะครับอันนี้คือเขารู้ว่ามันมีแต่เขาไม่ได้มองเท่านั้นเองนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นความสำคัญของมันก็คือ อยู่ที่ว่าเราเลือกใช้คำแล้วก็ต้องการสื่อความหมายยังไงเป็นหลัก นะ ทีนี้ความสั้นยาวของประโยคเนี่ยมันก็แล้วแต่ นะครับ แล้วแต่ประเภทของการสื่อสารด้วย นะครับ ประโยคสั้นหรือยาวเนี่ยอยู่ที่ความจำเป็นอยู่ที่ความชัดเจนขอให้มันสมบูรณ์จะสั้นหรือยาวก็ได้ นะครับความสมบูรณ์ในที่นี้คือรู้ว่าใครทำอะไรและสามารถสื่อสารให้คนฟังหรือคนอ่าน ชัดเจนเข้าใจชัดเจนนั่นเอง นะครับแต่บางทีมันก็จะมี เขาเรียกว่าประโยค ที่มีการละประธานละประธานเป็นหลักนะครับ ละประธานซึ่งซึ่งจะเป็นลักษณะของการ เป็นประโยคที่ มีส่วนประกอบไม่ครบ นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ภาคแสดง นะครับแต่ว่าเขาให้เข้าใจว่ามันมีประธานอยู่ นะครับส่วนใหญ่ก็ใช้ในการโฆษณาในข่าวอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพื่อให้มันส่งเพื่อให้มันแล้วก็ จะมีในประโยคคำสั่ง ขอร้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันเป็นการ ทำให้มันน่าสนใจหรือกระชับนั่นเองพออ่านแล้วความมันไม่เสีย นะครับเขาก็อนุโลมให้เป็นประโยคก็ได้นะครับถึงแม้มันองค์ประกอบไม่ครบสองส่วนก็ตาม นะครับใครล่ะจะยอมพลาด นะครับใครอ่ะก็คนอ่านนั่นแหละครับ หรือลูกค้าเงี้ยนะครับซื้อครบ สี่พัน รับบัตรกำนัลใครรับก็คนที่ซื้อเนี่ยเองคนไม่ซื้อก็ไม่ได้รับเงี้ยนะครับแลกซื้อสินค้าราคาถูกสุดใครแลกเนี่ยไหมครับเขาละประธานนี่คือละประธาน นะครับอย่างที่บอก นะครับ ก็อย่างที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะครับว่า มันอยู่ที่ว่า เราจะใช้ ประโยคสั้นประโยคยาวแล้วแต่ความชัดเจนในการสื่อสารเป็นหลัก ถ้ามัน พูดสั้นได้ใจความชัดเจนสมบูรณ์ก็พูดสั้นๆแต่ถ้ามัน ไม่สามารถพูดมันชัดเจนพูดแล้วคนยังนึกภาพไม่ออก มันก็ต้องใช้ส่วนขยายเข้าไป เยอะๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างเช่นพวกงานประพันธ์ทั้งหลาย งานประพันธ์ก็คืองานเขียนครับคำว่าประพันธ์แปลว่าเขียนหรือแต่ง นะครับ ตัวอย่างนะครับเห็นไหม ใช้คำเยอะ นะครับเพื่อให้เห็นภาพเวลาอ่านแล้วก็เห็นภาพอันนี้มาจากเรื่องการบันทึก นะครับการบันทึกตัวสถิติ นะครับ แสงแดดในยามเย็นนะครับกำลังอ่อน ใครแดดทำอะไร นะครับ กำลังอ่อน นะครับ ทอแสงแดดมันทำอะไรอีกทอแสงนะครับอันนี้ก็เป็นประเภทของประโยคความ ความรวมความซ้อนนะครับต่อๆกันนะครับประโยคที่มีประธานตัวเดียวแล้วก็มีกริยาหลายๆตัวเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนใน เรื่องต่อๆไปด้วยนะครับว่ามันมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้าง นะครับ ทีนี้นอกจากจะมีส่วนประกอบของประโยคแล้วเนี่ยนะครับประโยคเนี่ยมันยัง สามารถแบ่งตามเจตนาของผู้ส่งสารได้ด้วย ซึ่ง แต่ละ ผู้รู้เนี่ยก็แบ่ง ไม่เหมือนกันนะครับบางอย่าง ตอนนี้เราจะเรียนแค่สามแต่บังเอิญถ้านักเรียนไปเจอที่อื่นมันมีสี่มีหกอะไรเงี้ยอย่าไปตกใจนะครับจริงๆมันก็อยู่แถวๆนี้แหละ นะครับเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะแบ่งมันยังไงเท่านั้นเอง นะครับตอนนี้เราจะเรียนกันสามนะครับก็คือประโยคแจ้งให้ทราบประโยคแจ้งให้ทราบเนี่ยบางที่เขาก็จะเรียกว่าประโยคบอกเล่า นะครับ ประโยคถามให้ตอบนะครับก็คือทั่วๆไปเขาจะเรียกประโยคคำถาม นะครับ แล้วก็ประโยคบอกให้ทำทั่วๆไปเขาก็จะเรียกว่าประโยคคำสั่ง นะครับประโยคขอร้อง นะครับเป็นต้น บางที่มันมีสี่มันก็จะเพิ่มประโยคปฏิเสธ นะครับมันจะมีคำว่าไม่มีคำว่าอะไรเงี้ยอย่างในเรื่องนี้อย่างใน บทนี้เราก็ อยู่เราก็ จับมันให้มันไปอยู่ในประโยคที่หนึ่ง นะครับบอกให้รู้ว่าฉันไม่ชอบ ก็แปลว่าบอกให้รู้ก็ได้ปฏิเสธ นะครับก็แล้วแต่ นะครับบางที่เขาก็ไปขยายไปอีก นะประโยค คำสั่งกับขอร้องก็แยกกันเพราะว่า ความนุ่มนวล ในการ รับสารเนี่ยมันต่างกันนะครับคำสั่งให้บอกให้ทำเลยแต่ขอร้องนี่ คนก็จะชอบฟังประโยคขอร้องมากกว่า นักเรียน ไปยกโต๊ะมาให้ครูกับนักเรียนช่วยยกโต๊ะให้ครูหน่อยอันหลังเนี่ยนักเรียนก็ มีแรงไปยกหน่อยหนึ่ง อันแรกนี่ไม่ค่อยไหว นะครับ เอาต่อไปนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยประโยคแจ้งให้ทราบหรือประโยคบอกเล่าที่บอกนะครับก็ก็จะเป็นพูดขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นรู้เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการอะไรเท่านั้นเอง นะครับ บอกขึ้นมาให้คนอื่นรู้นั่นเองนะครับเขาเรียกว่าประโยคบอกเล่า นะครับ อย่างตัวอย่างก็บอกว่าใครวิทยาทำอะไรขยัน ขยัน ขยันทำอะไรขยันเรียนนั่นเองศึกษาหาความรู้นะครับ ต่อไปประโยคที่สองก็คือใครหนังสือ หนังสืออะไรหนังสือจินดามณีเห็นไหมครับจินดามณีเนี่ยเป็นส่วนขยายของหนังสือ นะครับ มันทำอะไรเหรอ มันเป็นเป็นก็เป็นกริยานะครับ กริยา เป็นเหมือนคล้ายอะไรต่างๆเนี่ยนักเรียนก็เคยเรียนมาแล้วนะครับมันชื่อเรียกมันคือวิกัตถกริยานะครับ เป็นอะไรเป็นแบบเรียนภาษาไทย นะครับ เป็นแบบเรียนภาษาไทยอันนี้เขาไม่เรียกกรรมนะครับเขาเรียกว่าส่วนเติมเต็ม นะครับเดี๋ยวเราจะเรียนละเอียดอีกในบทต่อๆไปนะครับ นะครับ นะครับอ่าอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับ ในบางที่เนี่ยเขาก็อาจจะแยกประโยคปฏิเสธเนี่ย ไปอีกเป็นไปอีกประเภทหนึ่งแต่ว่าในบทนี้เนี่ย เราจับมันเข้าไปในประโยคบอกเล่า โดยจะมีคำว่า ไม่หาไม่ได้เป็นคำลักษณะที่เป็นการปฏิเสธ นะครับ ปฏิเสธเป็นลักษณะของคำวิเศษนะครับปฏิเสธวิเศษนะครับ นะครับแล้วก็ประโยค บอกเล่าเนี่ยมันก็จะมี ลักษณะของการใช้คำที่เป็นคำถาม นะครับเขาเรียกคำอนิ ยมะ วิเศษ นะครับคือไม่เฉพาะเจาะจง นะครับหรืออนิยมสรรพนาม นะครับ วันไหนฉันจะไปกับเธอก็ได้ เนี่ยไม่ได้เจาะจงเลยพรุ่งนี้มะรืนนี้ปีหน้า สิบปีข้างหน้าก็ว่ากันไปไม่ได้เจาะจง นะครับ ต่อไปเป็นประโยคถามให้ตอบอันนี้จะต้องการคำถาม นะครับใช้ ปริชาสรรพนาม นะครับหรือปริชาวิเศษอะไรก็ว่ากันไปนะครับต้องการต้องการทราบ นะครับ พอถามพอพูดออกไปปุ๊บ คนฟังต้องตอบ หรือควรจะตอบ นะครับใครมาหาเธอ นะครับเธอทำอะไร นะเขาแก้ปัญหายังไง เธอทำไมเธอต้องโกหกเนี่ยนะครับ อย่าลืมนะประโยคจะต้องประกอบด้วยสองส่วนนะครับอย่าลืม ต่อไปประโยคคำสั่งหรือบอกให้ทำ บางทีก็เป็นคำสั่งและขอร้อง หรือบางทีก็แยกออกจากกันก็แล้วแต่คนแบ่งนะครับไม่มีใครผิด นะครับ ประโยคคำสั่งก็คือต้องการให้ ผู้ฟังหรือผู้อ่านทำตาม นะครับ ประโยคลักษณะนี้จะมีการ ละประธาน นะครับอย่างที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับ ปิดประตูห้อง ใครปิดก็คนฟังนั่นแหละ นะครับ ส่งหนังสือให้หน่อย ใครส่ง ก็คนที่ฉันพูดด้วยนี่แหละ นะครับเป็นต้นเหมือนเราเดินไปห้องสมุด เห็นคำว่ากรุณาอย่าส่งเสียงดัง ใคร ก็ทุกคนที่มาที่นี่นั่นแหละ นะครับ เป็นต้นที่เขาเรียกว่าละประธานนะครับ เขาอนุโลมให้เป็นประโยคได้นะครับเพราะถือว่ามันมีสองส่วน นะครับส่วนประธานเนี่ยเป็นส่วนที่คนสามารถเข้าใจได้นั่นเอง นะครับ ซึ่งในประโยคคำสั่งนะก็อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับมันจะมีลักษณะของการขอร้องด้วย มันจะมีคำว่าโปรดกรุณาอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามตัวอย่างเลยนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็เรียนกันเรื่อง ประโยคนะครับซึ่งเวลานักเรียนเรียนจบไปแล้วเนี่ย นะครับนักเรียนก็ลองทบทวนตัวเองนะครับให้ได้สามข้อนี้ นะครับก็คือเข้าใจความหมายของประโยคประโยคคืออะไร อ่าประโยคคืออะไร มีลักษณะแบบไหนประกอบด้วยอะไรบ้าง นะครับ เราสามารถ อันที่สองเราสามารถวิเคราะห์สังเคราะห์ประโยคได้ไหมแบ่งเป็นกี่ส่วน ส่วนไหนเป็นส่วนขยาย ส่วนไหนเป็นส่วน ประธานผู้กระทำส่วนไหนเป็นส่วนภาคแสดงหรือการกระทำส่วนไหนเป็นส่วนกรรมส่วนไหนเป็นส่วนเติมเต็ม นะครับ และอันสุดท้ายก็คือเรารู้ไหมว่าประโยคแต่ละประโยคเนี่ยมันสื่อสารหรือมันส่งมาหาเราเนี่ยด้วยเจตนาไหนหรือเราอยากจะส่งไปหาเขาด้วยเจตนาไหน นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ จบเรื่องการเรียนเรื่องประโยคนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทำกิจกรรมกัน นะครับเพื่อทบทวนความรู้กันนิดๆหน่อยๆนะครับอ่าเดี๋ยวใคร มีอะไรไม่เข้าใจเดี๋ยว ถามกับครูอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่าสำหรับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ